อ๋อเนี่ยบลูเนเ่ยเวยเอ่านี่ว่านแนี้นี่ไม่นเนอี่ตัวเนี่ยอยีอีอี่า่า่่า่ไงพัอเ่อเ่า้องต้องสุดนเี่แล้วกันที่เนี่ยแล้วบอกว่จุก็่้ันที่เนี่ยเนี่ยที่เล็กแค่ไหนเนาะบ้ามือจรนเเนีน่

ปลาธรรมชาติหนาวปลาอร่อยมันแค่ยีดิดจะได้จมาจำมาหนาโอเคโอเคนะาปไป